ในกรุงเทพมันก็ก็จะได้ค่าใช้จ่าย
หัวกินเขากับกินคือกันเขาก็ว่ากินลอยจัง
แล้วทีเนี้ย กำลังคุยกับดิวกับคุณพ่อว่า
บ่เด้หัวกับกินลงมาแต่ชั้นสี่ผุน
เพราะว่าคุณพี่อ่ะ อ่าคุณพ่อลงมากรุงเทพบ่อย
ครับครับ
ตอนนี้โค้งเนาะ
ก็จะเห็น
กินอีกแล้ว
เพื่อจะเพื่อจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ save งบ save ราคาแล้วก็
เขาที่ไปไหนได้ภาพไปเบิ่งหมอ
ครับ
ลาเราพี่สิเบิ่งหมอแล้วคนแม่ไปยังมึงลงไปเบิ่งกันน่ะบ่บ่ไปบ่ได้บ่ลงไปเบิ่งกันน่ะ
ไอ้พี่บีบีนั่งหน่อยลูก พี่บีไม่มีโต๊ะอ่ะ
แม่มัน
บีบีนั่งจะนั่งไหมล่ะ
นั่งไปเบิ่งยังไงถ้าไปเบิ่งหมอนะหมอนะต้องไปมีนี่ต้องฟังมวนฟังซื่นเออถ้าพอมีน้อง
นั่งตักไหม สวัสดีครับทุกคน
อย่าลืมสบัดสิบสามนี้นะครับ
พักกรุงเทพมหานครเอาเตยจ้า
พอดีมันเป็น
อ่ะปัดที่เตยได้พี่น้องฟัง
ทีวีพู
ลิงก์อยู่ไหน
เตยจากพระเอกนางเอกจากหลายๆคณะ
ลิงก์อยู่ที่เพจพี่นารานะครับ
เขาจะมาคณะเด็กคณะไหน
กำลังเป็นกระแส
ครับครับ
ขวัญใจเพชรเอานะ
ก็เลยอยากจะให้
พยานอยู่ที่คณะ
ครับก็ก็พ่อก็อยากให้นั่นแหละก็อยากให้น้องได้ออกสื่อเยอะๆนั่นแหละ
อ่ะคณะนี้ข่อยมันกลับมาแต่ขวัญใจ โอ้บอก
ทำไมทำไมบีบีหน้าขาวกว่าเรา
เพียงแต่ว่าถ้าถ้ามันไหนมันอยู่ใกล้บ้านเราอยู่มันอยู่
ต้าวทำไมบีบีหน้าขาว
ต่อไปเอาตรวจ
ในกรุงเทพเนาะ ก็สามารถไปง่ายมาง่ายก็
เรียนให้
ก็ไม่ได้เปลืองงบ
นั่น
นั่นแหละก็
พี่ดูแล้วไปนะ
ก็อยากจะให้น้องแบบ